บ้านเธอก็บ้านฉัน รายการที่มีต้นทางการนำเสนอเนื้อหาโดยนักข่าวพลเมือง สถานีโทรทัศน์ภูมิภาค และผู้ผลิตภาคประชาชน เรื่องราวเหล่านั้นนำเราไปสู่พื้นที่ใหม่ๆ เพื่อเชื่อมร้อยความสัมพันธ์จากบ้านฉันสู่บ้านเธอสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการบ้านเธอก็บ้านฉันกันอีกเช่นเคยค่ะในวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวของนักข่าวพลเมืองค่ะที่ว่าด้วยเรื่องของแม่น้ำโขงนะคะซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนมากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัยไหลผ่านหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนพม่าไทยลาวเวียดนามกัมพูชาค่ะแต่ในวันนี้แม่น้ำโขงกระแสน้ำที่เคยไหลไปอย่างธรรมชาติกำลังถูกท้าทายด้วยโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างเขื่อนนะคะหรือว่าการระเบิดเกาะแก่งเพื่อใช้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าแม้กระทั่งการสร้างบ่อนคาสิโนกลางแม่น้ำโขงเพื่อใช้เป็นแหล่งบันเทิงให้กับคนบางกลุ่มค่ะ บ้านแรกนะคะเราไปกันที่ดอนซาวค่ะเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงอยู่ในเขตประเทศลาวนะคะเดิมทีพื้นที่แห่งนี้เป็นที่หาปลาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติค่ะแต่มาในวันนี้ได้พัฒนาเป็นบ่อนคาสิโนกลางแม่น้ำโขงนะคะเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
ดอกงิ้วหลากสีกำลังบานสะพรั่งไปทั่วดอนซาว ทำให้บรรยากาศบนเกาะเล็กๆกลางลำน้ำโขง ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยและคนจีน สองสามปีที่ผ่านมาได้เกิดความเปลี่ยนแปลงบนเกาะแห่งนี้ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของเขตสัมปทานที่ทางการลาวอนุญาตให้นักลงทุนจีนเข้ามาสร้างบ่อนคาสิโนและสถานบันเทิง ภายใต้ชื่อเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองต้นผึ้ง หลังจากดอนซาวกลายเป็นพื้นที่สัมปทาน มีการสร้างถนนรอบเกาะ และเทคอนกรีตทับตลิ่ง เพื่อกันหน้าดินพังทลาย จากเดิมที่เป็นเพียงป่าหญ้าตามธรรมชาติ และแหล่งหาปลาของคนท้องถิ่น แต่วันนี้เรือหาปลาหาดูยากขึ้น ขณะที่เรือนำเที่ยวกลับเพิ่มขึ้นทุกที ทำให้ความขัดแย้งในพื้นที่มีความซับซ้อนมากขึ้น
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วที่ที่จะเป็นจุดตัวอย่างเป็นโมเดลโมเดลหนึ่งที่บอกว่า ทรัพย์สมบัติหรือว่าทรัพยากรเนี่ย มันต้องมีไว้ให้กับคนทุกๆคน ไม่ได้ว่าให้กับกลุ่มทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมันตรงข้ามกับที่สามเหลี่ยมทองคำเราจะเห็นชัดเจนว่ากลุ่มจีนเข้ามาแล้วพื้นที่เป็น หมื่นๆไร่ ซึ่งสามารถจะทำประโยชน์อะไรได้มากมายให้กับคนผู้คนในในในบ้านนี้เมืองนี้แต่กลับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันกลับไปเป็นของคนไม่กี่คน แล้วก็สามารถหาผลกำไรแล้วยังไม่พอยังต้องสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เคยอยู่มาก่อนคนท้องถิ่นอีกมากมายอันนี้คือเรื่องอันตรายที่สุด
ทุนข้ามชาติได้ก่อให้เกิดแรงเสียดทานจากคนลาว เพราะพวกเขาต้องถูกเวนคืนที่ดิน ทำให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาคัดค้านการสร้างบ่อน โดยทำหนังสือไปยังคณะผู้บริหารประเทศลาวตามลำดับชั้น แต่ท้ายสุดทุกอย่างก็เป็นไปตามความประสงค์ของทุนต่างชาติ ทุกวันนี้ผู้บริหารในอาเซียนและนักธุรกิจต่างยกย่องทุนจีน โดยทำทุกวิถีทางที่จะดึงนักลงทุนจากแดนมังกรเข้ามายังประเทศของตน แต่อีกมุมหนึ่งที่ไม่มีคนพูดถึง คือทุนที่ไหลล่องมาตามลำน้ำโขง ยังขาดความเคารพและให้เกียรติคนในท้องถิ่น นักข่าวพลเมือง นักสื่อสารโครงการสุขภาวะคนชายขอบ รายงาน
ไปกันที่อีกบ้านหนึ่งค่ะ ที่บ้านตามุย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี การขึ้นลงของแม่น้ำโขงที่เป็นไปอย่างธรรมชาติ ในช่วง ห้า ปีมานี้ กระแสน้ำแปรเปลี่ยนไปนะคะ คนเล็กๆที่เคยทำการเกษตรอยู่ริมฝั่งโขงจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมือง จากคุณคำปิ่นอักษรค่ะ
แม่น้ำโขงในมื้อนี้ต่างจากเมื่อสิบปีที่แล้ว เนื่องจากระดับน้ำที่ขึ้นลงผิดฤดูกาล ขณะที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านที่ประกอบอาชีพหาปลาและเกษตรริมโขงหนักขึ้นเรื่อยๆ แม่มณีวรรณปัญญาสู่ชาวบ้านตะมุย ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี มีอาชีพปลูกผักทำสวนเกษตรริมโขงตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี จนกระทั่งปัจจุบัน แกรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ข้าวนาแซงและผลิตผลอื่นๆเสียหาย เนื่องจากระดับน้ำที่ท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา และปีนี้ก็คือกัน
ดำเทื่อนึงก็น้ำท่วมเบิดอ่ะ ปลูกจะได้มันแก้วก็ปลูกไม้ บักทั่วก็ปลูกไม้ ตัวเขียวก็หว่านไม้ <laughs> จักสิได้กินบ่ได้กินมันหลายแหละ นั่นแช่งคือกันหักดำเล็ง บ่ดำสิได้กะตัว ไปซ้ำน้ำ <laughs> เขางามก็ยังน้ำท่วมตายเบิดเบิดอนาคตตัว บ่ได้กินซ้ำ ผักก็สิบ่ได้กินหยังก็บ่ได้กินนะ
น้ำโขงเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบต่อจำนวนปลาที่ลดลง เรือบางลำถึงกับจอดค้างอยู่เทิงโคก เนื่องจากน้ำที่ลดระดับลงในแต่ละมื้อบ่สามารถที่จะคาดคะเนได้ ส่งผลให้เครื่องมืออุปกรณ์หาปลาเสียหายตามไปนำ
บ่คือทุกปีแหล้วปีนี้แปลกต่างของทุกปีแล้ว บ่น้ำบ่ลงถึงแบบเขาจักเทื่อปีนี้ ลงไปก็ขึ้นลงไปก็ขึ้นอยู่ ทุกปีถ้าเดือนเดือนสามนี่ มัน บอนทุ่มตรงทุ่มมองมันก็หลายแล้ว ปีนี้บ่มีเลย ดอนที่เคยทุ่มมองทุ่มตรงบ่ทันพ้นครับนะ มันแปลกซำได้แต่มันแปลกอย่างว่าปีนี้ ป้าบอกว่าก็พอได้กินอยู่ ไปหาก็ได้กินอยู่ แต่ว่าพิษแต่น้ำมันบ่มันเปลี่ยนไปนะ
เมื่อระดับน้ำในแม่น้ำโขงบ่ได้เป็นไปตามธรรมชาติปกติ ชาวบ้านอยู่นี่บ่ได้เว้าถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือความคุ้มค่า แต่พวกเขาได้สะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตที่กำลังเผชิญกับโครงการพัฒนาที่จะทำลายคุณค่าในวิถีชีวิตที่ดีงาม ขณะที่การผลักดันให้เกิดโครงการขนาดใหญ่อยู่เทิงสายแม่น้ำโขงในประเทศลาว ซึ่งอยู่ติดกับประเทศไทย จะยังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำอย่างรุนแรงอีกจั่งใดในอนาคต อันนี้ยังคาดการณ์บ่ได้ คำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองเครือข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมือง รายงาน
คุณผู้ชมคะ แม่น้ำโขงสายน้ำนานาชาติที่เชื่อมร้อยวิถีชีวิตของผู้คนที่แตกต่างหลากหลายไว้ด้วยกัน มาในวันนี้กำลังถูกทดสอบด้วยโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่มุ่งส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับชาตินะคะ จากเรื่องราวของแม่น้ำโขงนะคะ จะนำพาเราไปพบและพูดคุยกับช่างภาพสารคดี ผู้ทำหน้าที่ในการบันทึกเรื่องราวชีวิตความเป็นไปของปลา แม่น้ำและชีวิตของผู้คนสองฝั่งโขงค่ะ ในวันนี้รายการบ้านเธอก็บ้านฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบเรื่องราวของเขา และการทำงานที่น่าสนใจของคุณสุเทพ กฤษณาวารินทร์ค่ะ สุเทพ กฤษณาวารินทร์ หนึ่งในช่างภาพสารคดีชั้นแนวหน้าที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มีผลงานตีพิมพ์ในนิตยสารชั้นนำและเผยแพร่ไปทั่วโลก ตลอดการทำงานกว่า ยี่สิบ ปี กับแนวคิดที่ว่า ช่างภาพควรเป็นทั้งผู้สังเกตการณ์และทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม ภาพที่ถูกถ่ายทอดผ่านสายตาและคมเลนส์ของเขา จึงไม่ได้มีความหมายเพียงเรื่องขององค์ประกอบศิลป์เท่านั้น แต่ยังมีพลังกระตุ้นให้สังคมเห็นคุณค่าในชีวิต ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย หนึ่งในผลงานที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุด คือภาพถ่ายชุด สีพันดอน Mekong Fishing Under Threat เมื่อประมงแม่น้ำโขงถูกคุกคาม คุณสุเทพใช้เวลากว่า สาม ปี ในการถ่ายภาพคนหาปลาที่คอนพะเพ็ง ซึ่งอยู่ในแขวงจำปาสักทางตอนใต้ของประเทศลาว คุณผู้ชมคะภาพหนึ่งภาพสามารถที่จะแทนความหมายได้คำนับร้อยนับพันคำนะคะแน่นอนค่ะสิ่งที่เราเห็นจากภาพถ่ายนี้นะคะเป็นผลงานของคุณสุเทพ กฤษณาวารินทร์นะคะซึ่งเป็นช่างภาพที่ไปถ่ายทำเรื่องราวชีวิตคนหาปลาและวิถีชีวิตความเป็นไปของสายน้ำโขงนะคะภาพนี้ค่ะก็คงชัดเจนนะคะคุณสุเทพว่าเป็นเรื่องราวของคนหาปลา
ครับผม
ค่ะทุกวันนี้เขายังมีวิถีชีวิตแบบนี้อยู่ยังเป็นการหาปลาแบบกรรมวิธีดั้งเดิมอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ ก็คนที่เห็นในภาพก็ยังหาปลาวิธีนี้อยู่อะครับ
ค่ะคุณสุเทพตอนที่คิดที่จะเข้าไปถ่ายภาพบันทึกเรื่องราวของชีวิตชาวประมงแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะตอนนั้นคิดยังไงคะแล้วก็มีประเด็นอะไรที่เป็นวาระสำคัญบ้างที่อยากจะสื่อสารออกสู่สายตาคนภายนอก
คือตั้งแต่ผมยังเล็กๆก็คือผม ผมเคยเห็นภาพแม่น้ำโขงแล้วอะไร แล้วก็รู้ว่าแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำนานาชาติ
ค่ะ
เป็นแม่น้ำที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลก ก็แล้วก็เห็นจากสารคดีต่างๆ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแม่น้ำโขงนั้นเป็นแม่น้ำที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นพอตั้งแต่สมัย อ่า อย่าง เรียนมหาลัยก็เริ่มไปท่องเที่ยวแม่น้ำโขงแล้ว แล้วก็ผมก็มีความประทับใจ
อืม
แต่เนื่องด้วยตอนนั้นเริ่มเป็นช่างภาพทำช่างภาพสารคดีเนี่ย ก็เริ่มมีความสนใจว่าเราจะหาจุดไหนที่แม่น้ำโขงที่ยังมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ และมีอะไรน่าสนใจอยู่ไหม เพราะว่าหลายคนก็ถ่ายเรื่องแม่น้ำโขงแล้ว พอดีผมไปได้
ค่ะ
ได้ไปท่องเที่ยวที่บริเวณสี่พันดอนตอนใต้ของลาวเนี่ยเป็นครั้งแรก แล้วก็เริ่มประทับใจ แล้วก็มองเห็นชีวิตชาวบ้านที่มันมีเหนือกว่าแค่น้ำตก
ค่ะ
อย่างคอนพะเพ็งหรือแก่งลีผีที่คนไทยไปเที่ยวก็ แต่ผมเห็นไปถึงว่าชีวิตชาวบ้าน
อืม
ชีวิตชาวประมงเนี่ยที่เขาต้องอยู่เสี่ยงชีวิตกับ การหาปลาที่อันตรายอย่างนี้ ผมก็มีความตั้ง อ่า หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าทำไมเขาจะต้อง เสี่ยงชีวิตเพื่อได้ปลาตัวเล็กๆไม่กี่ตัว
อืม ค่ะ
ก็เป็นที่มา
อืมได้คำตอบไหมคะว่าทำไมเขาจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อได้ปลามาอย่างภาพนี้เราจะเห็นว่าอันนี้ต้องเรียกว่าได้ว่าเป็นภาพของสายน้ำเดือดจริงๆเลยนะคะฟุ้งไปหมดเลย
คำตอบง่ายๆก็คือเพียงแต่ว่าคนต้องเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ ไม่ว่ายังไงก็ตามอยู่ในความพื้นฐานของความพอดีที่ว่าถึงแม้มันจะเสี่ยงชีวิต แต่ว่าเขาต้องการเพียงที่ที่จะเลี้ยงดู
อืม
ครอบครัว
ค่ะ
อย่างชีพ
อืม
ถึงแม้มันจะเสี่ยง แต่ถ้าเขารู้วิธีการเข้าหาธรรมชาติอย่างถูกต้อง เขาก็สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนครับ
เป็นวิถีทำกิน
ใช่ครับ
ที่เขาจะต้องเอ่อดูแลตัวเองรักษาตัวเองแล้วก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยนะคะ
ครับ ครับ มันเป็นเรื่องของความชั่วคราวที่เขาเพียงแต่ว่าต้องการสิ่งนั้นเพื่อมาเลี้ยงดูเขาไม่ได้ต้องการที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน
อืม ค่ะคุณสุเทพใช้เวลาหลายปีอยู่กับการเก็บภาพชุดนี้สีพันดอนแล้วก็ออกมาเป็นนิทรรศการเป็นชุดภาพที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็ทำให้คุณสุเทพเป็นที่รู้จักด้วยใช่ไหมคะคิดว่าช่วงระยะเวลา สามสี่ ปีที่ทุ่มเทไปเนี่ยค่ะได้เรียนรู้อะไรได้เห็นประเด็นที่เราตั้งสมมติฐานไว้ตั้งแต่แรกยังไงบ้างไหมคะ
อืมก็เราเห็นว่าหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราทำงานชิ้นเนี่ยเราเราก็มีความรู้สึกว่าแม่น้ำโขงเริ่มเปลี่ยนไป
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนไปทั้งในแง่ที่เราอยู่ในพื้นที่แล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าการที่ระดับน้ำมันเริ่มไม่ปกติในแต่ละวันที่มัน
อืม ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยวิธีธรรมชาติหรือแม้แต่ว่าหลังจากนั้นประเทศในภูมิภาค อินโดจีนภูมิภาคอาเซียนเนี่ยในลุ่มน้ำโขงเนี่ยก็เริ่มมีความคิดที่จะปัดฝุ่นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่กลับมาใหม่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นโครงการตั้งแต่สมัย สมัยสงครามอินโดจีนสงครามเวียดนามซึ่งอเมริกาวางไว้แล้วเราก็ไปปัดฝุ่นโครงการพวกนั้นเข้ามาใช้ใหม่เพื่อที่จะพัฒนาต่างๆ
ค่ะ อืม คอนพะเพ็งในแองการาแห่งเอเชีย น้ำตกที่เกิดจากแม่น้ำโขง ไม่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ความเกรี้ยวกราดของสายน้ำยังช่วยรักษาระบบนิเวศ พันธุ์ปลา และชีวิตผู้คนให้คงอยู่ผูกพันมาอย่างยาวนาน กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลลาวได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับบริษัทเอกชนของมาเลเซีย เพื่อพัฒนาโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำดอนสะโฮง ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด โครงการสร้างเขื่อนตลอดสายแม่น้ำโขง ตั้งแต่ประเทศจีน ไทย ลาว จนถึงกัมพูชา นั่นหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศ และความมั่นคงของชีวิตผู้คนแห่งคอนพะเพ็ง ซึ่งอยู่บนจุดแห่งการสร้างเขื่อน กำลังถูกสั่นคลอน กว่า สาม ปีที่สุเทพกฤษณาวารินทร์เดินทางเข้าไปถ่ายภาพที่คอนพะเพ็ง นำเสนอสู่สังคม ภาพเหล่านี้ได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลก เพื่อสะท้อนให้เห็นว่ามหานทีสีพันดอนแห่งนี้สำคัญกับชีวิตผู้คนอย่างไร กระทั่งผลงานภาพถ่ายชุดสีพันดอนแม่โขง Fishing Under Threat เมื่อประมงแม่น้ำโขงถูกคุกคาม มีส่วนทำให้โครงการสร้างเขื่อนดอนสะโฮง ถูกนำกลับมาทบทวนอีกครั้ง สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่คุณสุเทพเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงมองผ่านจากสายตาของช่างภาพ หรือว่าที่เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านเองเนี่ยคืออะไรคะ ระดับน้ำ จำนวนปลาวิถีของผู้คน อะไรที่เป็น
คือมันสัมพันธ์กันหมดครับ
ตัวอย่างชัดเจนค่ะ
พอระดับน้ำมันเริ่มไม่ปกติ
อืม
จำนวนปลามันก็ไม่ปกติ
อืม
เพราะว่าปลาเนี่ยปลาแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำไหลเนี่ยมันจะต้องเวลาปลาที่จะขึ้นมาตามฤดูกาลคือปลามันจะมีช่วงขึ้นลงเพื่อวางไข่หรือว่าอพยพโยกย้ายถิ่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ปลาเนี่ยมันจะอาศัยระดับน้ำเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าระดับน้ำไม่ได้ตามเวลาตามโอกาสของมันเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อระดับน้ำมีการขึ้นลงผิดปกติเนี่ยมันก็เหมือนคนที่ว่าจะรู้สึกว่า มันงง
ค่ะ
มันรู้สึกปลามันก็อาจจะประหลาดมันก็อาจจะไม่ขึ้นไม่ลงอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทำให้จำนวนปลาที่ขึ้นลงมันก็น้อยลงด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเมื่อปลาจำนวนน้ำผิดปกติจำนวนปลาน้อยลงมันก็เป็นธรรมดาที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเมื่อหาปลาได้น้อยลงเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่อยากจะอยู่บ้านต้องออกมาทำงานนอกบ้านในเมืองต่างๆครับผม
อืม อืม ค่ะ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งด้วยนะคะภาพนี้นะคะเราจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ดีว่าแม่น้ำโขงเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนปลาตัวขนาดนี้แทบจะเต็มลำเรือเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ถือว่ามีชุกชุมไหมคะ หรือว่าลดน้อยลงแล้ว
ไม่ชุกชุมครับ ปีหนึ่งก็คงจะจับได้ตัวสองตัวสามตัวคือจริงๆปลาตัวนี้ก็คือปลาบึก
อืม
ปลาบึกตามธรรมชาติ
ค่ะ
น้ำหนักก็ร้อยกว่าถึงสองสามร้อยโลแล้วแต่ครับก็เพราะว่าตอนนั้นมีการเหมือนกับมีการถกเถียงกันว่าปลาบึกเนี่ยแม้แต่นักวิจัยคือคนที่วิจัยปลาบึกโดยเฉพาะก็จะมีคุณเซฟโฮแกนซึ่งเป็นนักวิจัยของสมาคม
ค่ะ
National Geographic แกก็เคยมาทำวิจัยตอนนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าปลาบึกเนี่ยซึ่งเราพบว่าไปวางไข่ที่เชียงของเนี่ยมันมาจากไหนตอนนั้นก็ยังไม่มีใครเชื่อว่ามันสามารถว่ายทวนกระแสน้ำมันรุนแรงของบริเวณ
อืม อืม
สี่พัน ดอนนี้ได้แต่พอ
ค่ะ
ผมถ่ายภาพนี้ได้เนี่ย เขาเขาก็ตอนนี้ก็มีการเชื่อกันว่ามันจริงๆมันเขายอมรับกันว่ามีการอพยพมาจาก
อืม
ทะเลสาบที่ลาว
อ๋อ
ไอ้ที่เขมรขอที่เขมรเพื่อขึ้นไปถึง
ที่เขมรนะคะ ค่ะ
ทางเหนือของไทย
ทวนน้ำขึ้นไปถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ทวนนั้น หลายพันกิโลตอนนี้เขาก็
อ๋อค่ะ
มีอย่างน้อยมันมีหลักฐาน
ค่ะ
ว่าเขาใช้ ตรงนี้
ภาพถ่ายตรงนี้เป็นหลักฐานได้ว่ามีการพบปลาบึกนะคะ
อ่าฮะ
ที่บริเวณทางลาวใต้อืม
อืม ใช่
ค่ะ
คือจริงๆจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเขาบอกเขาจับได้ทุกปีแต่ปีหนึ่งจับได้ตัวหรือสองตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยู่ในพื้นที่เราก็ไม่ได้ภาพถึงแม้คำบอกเล่างั้นเวลาเราพูดกับนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่มีหลักฐานอะไร ปลาตัวนี้ก็คือปลาบึก
อืม
ปลาบึกตามธรรมชาติ
ค่ะ
น้ำหนักก็ร้อยกว่าถึงสองสามร้อยโลแล้วแต่ครับก็เพราะว่าตอนนั้นมีการเหมือนกับมีการถกเถียงกันว่าปลาบึกเนี่ยแม้แต่นักวิจัยคือคนที่วิจัยปลาบึกโดยเฉพาะก็จะมีคุณเซฟโฮแกนซึ่งเป็นนักวิจัยของ
ค่ะ
สมาคม National Geographic แกก็เคยมาทำวิจัยตอนนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าปลาบึกเนี่ยซึ่งเราพบว่าไปวางไข่ที่เชียงของเนี่ยมันมาจากไหนตอนนั้นก็ยังไม่มีใครเชื่อว่ามันสามารถว่ายทวนกระแสน้ำมันรุนแรงของบริเวณ
อืม อืม
สี่พัน ดอนนี้ได้แต่พอ
ค่ะ
ผมถ่ายภาพนี้ได้เนี่ย เขาเขาก็ตอนนี้ก็มีการเชื่อกันว่ามันจริงๆมันเขายอมรับกันว่ามีการอพยพมาจาก
อืม
ทะเลสาบที่ลาว
อ๋อ
ไอ้ที่เขมรขอที่เขมรเพื่อขึ้นไปถึง
ที่เขมรนะคะ ค่ะ
ทางเหนือของไทย
ทวนน้ำขึ้นไปถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ทวนนั้น หลายพันกิโลตอนนี้เขาก็
อ๋อค่ะ
มีอย่างน้อยมันมีหลักฐาน
ค่ะ
ว่าเขาใช้ ตรงนี้
ภาพถ่ายตรงนี้เป็นหลักฐานได้ว่ามีการพบปลาบึกนะคะที่บริเวณทางลาวใต้อืม
อ่าฮะ อืม ใช่ คือจริงๆจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเขาบอกเขาจับได้ทุกปีแต่ปีหนึ่งจับได้ตัวหรือสองตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยู่ในพื้นที่เราก็ไม่ได้ภาพถึงแม้คำบอกเล่างั้นเวลาเราพูดกับนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่มีหลักฐานอะไร
อืม
จนกว่าเราจะมีหลักฐานนี้เราก็ อาศัยเวลา สองสาม ปีที่เราทำงานนั่นแหละ
อืม
รอบ้างอะไรบ้างก็บางปีก็รอเป็นเดือนก็ไม่ไม่เจออะไรเลย
ค่ะ ค่ะการทำงานของคุณสุเทพนี่เข้าไปแล้วฝังตัวอยู่ยาวไปเลยไหมคะหรือว่ามีการไปไปกลับกลับแล้วก็การสร้างสัมพันธภาพระหว่างคนในพื้นที่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควร
ก็สำคัญครับก็คือต้องมีความสนิทสนมกับเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
นะคะ อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็น ในที่สุดผมก็คือจะเมื่อผมทำงานที่เนี่ยผมก็จะสนิทกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยก็คือทุกครั้งไปก็ไปอยู่กินหลับนอนกับเขาอะไรหมายถึงว่าเหมือนกับเป็นพี่น้องกันเหมือนกับเป็นญาติกัน
อืม อืม อืมเห็นภาพชีวิตที่เราผ่านครอบครัวของชาวบ้านที่เราเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะเขาเป็นยังไงบ้างคะเขาเข้าใจไหมคะในสิ่งที่คุณสุเทพพยายามจะสื่อเข้าไปทำงานเป็นแรมปีและสุดท้ายได้ภาพถ่ายออกมา
ก็คือเขาก็จะ เข้าใจในลักษณะเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านคือเขาก็จะไม่ เขาจะไม่รู้เรื่องโครงการอะไรใหญ่โตมากมายหรอกฮะไอโครงการที่
อืม
ไม่ว่าจะ
โครงการพัฒนาอะไรต่ออะไรค่ะ
พัฒนาต่างๆเขาเพียงแต่รู้ว่าตอนนั้นน่ะมีโครงการว่าเขื่อนดอนสะโฮงอยากจะสร้าง
อืม
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังแต่เขาก็จะไม่รู้หรอกเพราะเขาไม่เคยเจอกับตัวเองว่าโครงการพวกนี้จะมีผลกระทบมหาศาลขนาดไหน
ค่ะ
แต่ว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยพอเขาเข้าไปเขาด้วยความที่ความสนิทสนมและความไว้เนื้อเชื่อใจกันเขาก็เชื่อว่าอย่างน้อยเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำอะอนาคต ถ้ามันจะเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรมันน่าจะเป็นผลดีกับเขาของเขาบ้าง
อืม
เหมือนเป็นพี่น้องกันมากซะมากกว่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราจะถ่ายรูปเราเราก็เพียงแต่บอกเขาว่าว่าเราอยากจะถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ของเขา
อืม
เขาให้เขาพาไปนู่นไปนี่แต่พอผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยเขาก็เริ่มมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ ดูเราจริงจังเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
อ่าทำไม สองปีก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังมาอีก
ค่ะอืมค่ะ
และในที่สุดก็เขื่อนดอนสะโฮงก็ไม่ได้สร้างเพราะมีการดีเบตกันหลายเรื่องไอ้
อืม เพราะผลงานภาพถ่ายชุดนี้ไหมคะ
ผมไม่อยากพูดว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ส่วนหนึ่ง
มีส่วนอืม
เพียงแต่ว่ามีส่วนที่ว่าพอช่วงที่เราเปิดนิทรรศการนี้แล้วก็มันเป็นช่วงเดียวกับที่ว่าอ่า เขาตั้งกลุ่ม network เป็นกลุ่มเครือข่ายรักแม่น้ำโขงมาในภูมิภาคก็ใช้นิทรรศการเราเป็นการป่าวประกาศด้วยแล้วก็มีการหลังจากนั้นก็มีการกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าแข็งแรงแล้วเขาแต่เขาเดินด้วยตัวเขาเองทุกวันนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะมีการถกเถียงมีการจัดประชุมมีการเวลามีโครงการอะไรต่างๆนานาเขาก็จะพยายามที่จะชี้ให้รัฐเห็นว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม ค่ะก็เหมือนภาพชุดนี้เป็นตัวจุดประเด็นด้วยให้คนสนใจตั้งคำถามใช่ไหมคะ
ก็ ก็คงจะเป็นลักษณะนั้นเป็นจุดประกายให้เขาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเป็นหน้าที่ของเขากันเอง
มองโดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยค่ะเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ที่อาจจะมีผลต่อวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขงเนี่ยคุณสุเทพมีความคิดความเห็นยังไงคะทุกวันนี้รู้สึกว่าได้รับการพูดถึงค่อนข้างมากทีเดียว
คือผมว่าการ การพัฒนาเขื่อนขนาดใหญ่โครงการโดยเฉพาะเขื่อนโครงการพัฒนาขนาดใหญ่อย่างเขื่อนเนี่ยผมว่าทุกวันนี้มันเป็นเรื่องล้าสมัยแล้วที่ไม่ควรจะคิดอีก เพราะในทั่วโลกเขื่อนขนาดใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีทำกันแล้ว
อืม
ก็มีประเทศแถวเนี้ยที่เริ่มจะคิดทำกันใหม่แล้วก็มีจีนประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเอาทรัพยากรของเขามาใช้อย่างไม่ระวังแต่ว่าเราอย่าไป
อืม
ในเมื่อเราไม่สามารถไปควบคุมอะไรจีนได้
ค่ะ
แต่ว่าอย่างในประเทศแถวนี้ผมคิดว่า น่าจะได้บทเรียน
อืม
จากแม้แต่ประเทศไทยเองซึ่ง ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่แล้วจะสังเกตได้หรืออาจจะไม่มีที่ให้สร้างแล้วก็ไม่รู้ก็เลยมีความคิดจะไปสร้างในประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยในฐานะคนไทยหรือประเทศไทยเนี่ยไม่ควรจะทำอย่างนี้
อืม
มันก็ทำเหมือนคล้ายๆสมัยก่อนที่ว่าญี่ปุ่นน้อยไปลงทุนประเทศนู้นประเทศนี้ไปเอาทรัพยากรของมาแล้วก็ตีหัวแล้วกลับบ้าน
อืม ค่ะ
อย่างถ้าผมสมมุติยกตัวอย่างเนี่ยบ้านของผมเนี่ยก็เป็นบ้านที่โดนน้ำท่วมและค่อนข้างหนักด้วย
อืม อืมที่เนี่ยนะคะ
ที่นี่ครับก็ผมเรือยังแขวนอยู่เลย
ค่ะ ค่ะจักรยานก็จับแขวนแล้วนะคะ
อ่า ยังแขวนอยู่เลยแล้วก็พูดตรงๆมันมีผลจากเขื่อนเต็มๆน้ำท่วมที่ผ่านมา
อืม อืม
ทำไมเขื่อนปล่อยน้ำอย่างนั้น
ค่ะอืม
แล้วมันเหตุมีเหตุผลอะไรทำให้คนปกติน้ำท่วมที่ไหนมันก็ไม่เคยกันเป็นเดือนๆมีประเทศไทยประเทศ
ค่ะ
อาจจะเป็นประเทศไม่กี่ประเทศมั้งที่น้ำท่วมมันขังอยู่ประมาณสองเดือน
ค่ะอืม
แล้วก็เราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นผลมาจากเขื่อนใหญ่สองเขื่อน
อืม
ปล่อยน้ำมา
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรล่ะแล้วตกลงเขื่อนเขาช่วยอะไรเราได้
อืม
ตอนนี้ทุกวันนี้เขื่อนในแม่น้ำโขงเขามีอยู่แล้วเขื่อนที่จีนซึ่งเป็นเขื่อนใหญ่
ค่ะ
แต่เพียงแต่มันอยู่ต้นมันอยู่ไกลนะมาก
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปถ้าสมมติเขื่อนในลาวในหรือตามชายแดนไทยลาวสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบโดยตรงมากกว่า
อืม
ถึงแม้เมืองไทยจะอ้างว่าหรือลาวจะอ้างว่าไม่มีผลกระทบต่อคนลาว
อืม
ต่อคนไทย
ค่ะ
แต่ว่าเขาคิดบ้างเปล่าว่าเพราะว่ามันอยู่ไกลมันไม่ใช่อยู่ปลายน้ำ
ค่ะ
ถ้าเราจากประสบการณ์ที่เราที่ผ่านมาจะเห็นว่าคนที่มีผลกระทบมากที่สุดเวลาน้ำท่วมสมมุตินะครับ
อืม
ก็จะเป็นปลายน้ำ
ปลายน้ำอืม
ปลายน้ำเพราะฉะนั้นแต่คุณก็ยังอ้างไม่ได้ว่าอันนั้นประเทศเวียดนามอันนั้นคนเขมร
อืม อืม
ก็ เป็นเพื่อนบ้านเราเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกันเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะอยู่มีชีวิตอย่างมั่นคง
อืม ค่ะ อืม ค่ะอืม
เราควรจะไม่ว่าพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันมันจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน
คุณผู้ชมคะถึงที่สุดแล้วแม่น้ำโขงสายน้ำแห่งชีวิตของผู้คนสองฟากฝั่งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากที่ใดก็ตามแต่ย่อมส่งผลเกี่ยวเนื่องเชื่อมร้อยถึงกันและกันนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเธอหรือบ้านฉันวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ